ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งเวลา นะครับของแอปพลิเคชันนะครับ eWeLink นะครับที่ควบคุมอุปกรณ์ Sonoff นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการตั้งเวลา นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ พอเลือกเข้าไปนะครับ คลิปแรกนะครับที่ผมทำไปก็จะเป็นตารางเวลาตัวนี้นะครับ อันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าแบบตั้งเวลา นะครับการตั้งเวลาตัวนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆการนับเวลาถอยหลังนั่นเอง นะครับแค่นี้เองนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มนะครับเพิ่ม เพิ่มตรงนี้นะครับ อ่า เราจะนับเวลาถอยหลังนะครับ อ่าหนึ่งนาทีแล้วกันนะครับแล้วก็ ให้อุปกรณ์เปิด นะครับ แล้วก็ กดบันทึกนะครับตรงนี้ ครับ ก็ นะครับ สั่งเปิดปุ๊บมันก็จะนับเวลาถอยหลังเลยครับหนึ่งนาทีนะครับ ด้านล่างนะเขาก็จะบอกว่าเป็นรายละเอียดนะครับว่าเปิดนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปด นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีตอนนี้สามสิบหกถูกไหมครับ สามสิบหกนาที นะครับก็จะสั่งเปิดการทำงาน นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะตั้ง เวลานับถอยหลังอีกนะครับเป็นสองนาทีอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ สองนาทีให้มันมากกว่าครับ อ่าสองนาทีนะครับตัวดำเนินการนะครับอ่าแล้วก็สั่งให้ปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สั่งให้ปิดนะครับแล้วก็กดบันทึก นะครับ อ่านี่สามสิบหกแล้วครับ สั่งเปิดแล้ว นะครับอ่ากดบันทึก อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับว่า ปิดนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปด นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็จะปิด นะครับ การตั้งเวลานะก็คือเหมือนการนับเวลาถอยหลังแค่นั้นเอง นะครับ ว่าอีก สามชั่วโมงให้เปิดนะครับอีกสี่ชั่วโมงให้ปิด แบบนี้นะครับก็คือพูดได้ง่ายรวมการทำงานทั้งหมดก็คือ สองชั่วโมงถูกไหมครับ นับจากเวลาที่ตั้งไป นะครับอันนี้เดี๋ยวรอเวลาถึงสามสิบเก้าสักครู่หนึ่ง นะครับ การตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวรอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็จะปิดอันนี้ผมทำให้ดูเลย นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็อยู่ใกล้ๆผมนี่เอง นะครับเดี๋ยว สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้า ก็จะทำงาน เหมือนตั้งเวลาทำงานนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงให้ทำอะไรนะครับ อ่า หรืออีกสองชั่วโมงให้ทำอะไรประมาณนี้นะครับ เมนูการตั้งเวลาตรงนี้ นะครับอันนี้สามสิบแปดแล้วเดี๋ยวสามสิบเก้าก็อาจจะปิด นะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งตารางเวลาเอาไว้ได้เลยนะครับสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับแล้วเราค่อยมากดสั่งมัน นะครับ อ่าตอนนี้สามสิบเก้าแล้วนะครับอุปกรณ์ ตัดการทำงานแล้วก็คือปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับประมาณนี้ นะ การตั้งเวลาก็จะประมาณนี้ นะครับ อออกจากบ้านไปสมมุตินะครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง นะครับ อ, ออกจากบ้านไปอีกยี่สิบนาที นะครับสั่งให้ไฟปิด แบบนี้นะครับ หรือ อก่อนเข้าบ้านมาอีกครึ่งชั่วโมงจะถึงบ้านแล้ว นะครับสั่งให้ไฟเปิดนะครับ สมมุตินะครับผมยกตัวอย่างเปิดนะครับ อีกสาม สามสิบนาที นะครับสามสิบนาทีอ่ะยี่สิบนาทีก็ได้นะครับอีกยี่สิบนาทีเราจะถึงบ้านนะครับแล้วก็สั่งให้เปิด เปิดไฟนะครับ อ่า นะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าเปิดนะครับตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นับจากนี้ นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ นะครับ ถ้าสงสัยก็สอบถามได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ